ข้าวเกรียบว่าว เข้าท่า อร่อยอยู่ วันนี้มาดูคนเปิ้นเข้าเปิ้นแอนข้าวควบ ข้าวเกรียบว่าว เอาแล้ว
ถ้าไฟแฮงก็บ่ดีเด้อ
เนี่ย นี่นะ
มันจะไหม้
นี่แฮงก่อ
บ่แฮง
พอดีแล้วนะ
พอดีแล้ว จะต้องผึ่นเร็วๆ ถ้าบ่ผึ่นเร็วเดี๋ยวก็ไฟไหม้ ก๋านทำข้าวเกรียบว่าว
ข้าวควบนะ
ข้าวควบ
ต้องภาษาภาคกลางมาฮ้องอย่างข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว เสร็จไปหนึ่งอัน
หน้าหนาวไอ้เปิ้งขนาดเนาะ กิ๋นเนาะ มีเท่าไหร่ไม่พอขายล่ะ
มีเท่าไหร่ไม่พอขาย
ข้าวเกรียบ ว้าว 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 ว้าว
จะต้องดัดมันตวย ถ้าบ่ดัดมันก็จะ
เนี่ย นี่นะ
ดัดมันก็จะงอ บ่สวย
เดี๋ยวเอาให้เราเอาแผ่นมาแล้วพอละ อันนี้ยังบ่สุกเตื้อเนาะ
บ่สุกเตื้อ เอาขึ้นเร็วๆ คนแอนมาจ่าง ไฟไหม้หมด ถ้าคนแอนมาจ่างก็ไฟไหม้ คนทำบ่เป๋นก็ไฟไหม้หมด
โอ้ วันนี้มาอยู่กับมือวางอันดับหนึ่งในก๋านนั้น ปิ้งข้าวควบ ข้าวเกรียบว่าวแล้วก็บ่ต้องกั๋วนี่นะ
อร่อยแน่ๆ เลย สุกแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ นี่ สุก
อ่ะ เพ่กันแล้ว เอาแผ่นนี้ เดี๋ยวแผ่นนี้จ๋องแล้วกัน เอาออกเหลืองๆ หน่อยนะ เหลืองๆ แห้มๆ หน่อย
เหลืองๆ มันก็จะขม
นี่นะ
พอเหมาะ พอเหมาะ
ต๋ามใจ๋เอาเซียนว่าแล้วกั๋น
บางคนก็ซื้อมาแอ่นเอา เพราะว่า เออ บ่ซื้อเตี้ย บ่จะลำดิ
เป๋นหยัง
บ่จ้างปิ้งมันบ่จะลำดิ เพราะว่า
อ๋อ
ซื้อกิ๋นจะอี้ดีกว่า สามแผ่น 10 บาท
สามแผ่น 10 บาท โอเคแล้วเหรอ
120 บาท
ของมันหากิ๋นยาก
เออ
เยียะบ่จับ เยียะบ่ดีก็บ่ลำ
บ่ลำ นี่มันเดี๋ยวนี้เขาใจ๊
ฮ้อนอยู่กั๋น
บ่ฮ้อน กำเลย
โอ้ ฮ้อนอยู่ ฮ้อนอยู่ ไปวางกั๋นก็ได้ ข้าวเกรียบว่าว ของหากิ๋นยาก ยากหรือเปล่า อยู่ตี้ใผจะเซาะหา
กิ๋น ใช่ แล้วคนกิ๋นก็อร่อย
เข้าท่า อร่อยอยู่
อร่อยเนาะ ไม่หวานเกิน แต่เนี่ย มันนอนเอาเข้าเอาเป๋นคืน ตี้ดู
ของกิ๋นลำเนาะ ของเขียมอะ โอ้ สมัยก่อนไม่กะ นั่งเฝ้าเปิ้นกิ๋น นั่งเฝ้าเปิ้นเยียะคำซ้ำอะ
สมัยนั้นมันบ่มีถุงยางใส่หรอก มัน
กรอบอร่อย
โยม มันบ่กรอบ
สุดยอด สุดยอด ลำ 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 จังซี่ต้องเบิ้ลสอง จังซี่ต้องเบิ้ลสอง ใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปข้าวเกรียบว่าว ว้าว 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 ขอบคุณครับ
สุกหมด โอเค สุกแล้ว